พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่ และมีหมอกหนาในตอนเช้า เราไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ไปจนถึง สาม มกราคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอก จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงไป หกถึงแปด องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรง จากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยมาต่อกันที่สภาพอากาศจาก windy dot com เวลาประมาณ เก้านาฬิกา เรามาดูสภาพอากาศในช่วงสายของวันนี้กันนะครับ มาเริ่มที่ปริมาณลมที่พัดผ่านประเทศไทย ซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยเริ่มที่ภาคเหนือจะเห็นได้ว่าวันนี้ปริมาณลมพัดค่อนข้างเบาบางนะครับ อย่างเช่นแถบๆภาคเหนือตอนบนนะครับ มีลมประมาณ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ และบางจุดก็มีลมเบาบางอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และในภาคเหนือตอนล่างนะครับ บางจุดก็พัดอยู่เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ แต่บางจุดก็อาจจะแรงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และลมจะพัดแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ในภาคอีสาน แต่วันนี้ก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับ ภาคอีสานตอนบนวันนี้พัดอยู่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคอีสานตอนล่างก็พัดอยู่ที่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางภาคกลางวันนี้ลมค่อนข้างจะเบาบางนะครับ ในหลายพื้นที่ลมพัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออกวันนี้ลมพัดแรงกว่าทางภาคกลางเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ย ส่วนทางภาคใต้วันนี้ลมก็ไม่แรงมากนะครับ อย่างภาคใต้ตอนบน ลมพัดอยู่ที่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ลมจะแรงขึ้นมาหน่อยในภาคใต้ตอนล่าง พัดอยู่ประมาณ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกัน ลมพัดอยู่ที่ราวๆ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ และมาดูลมในทะเลนะครับ ฝั่งอ่าวไทยกันก่อน ทะเลฝั่งอ่าวไทย ลมพัดเบาบางนะครับ วันนี้อยู่ที่ประมาณ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ผิดกับ ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ลมพัดอยู่ถึงประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สรุปได้ว่าวันนี้ลมพัดค่อนข้างที่จะเบาบางในหลายพื้นที่ของประเทศไทย แต่จะแรงขึ้นมาหน่อยในทะเลฝั่งอันดามันนะครับ จากปริมาณลมมาต่อกันที่ปริมาณฝนตกของวันนี้นะครับ จากแผนที่ไม่มีปริมาณฝนให้เห็นในหลายพื้นที่นะครับ แต่ก็จะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ ในแถบๆจังหวัดนครศรีธรรมราช ฝนตกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีฝนตกในทะเลฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อยนะครับ บางจุดตกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เอาละครับ วันนี้สรุปได้ว่าปริมาณฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับ จากปริมาณฝนวันนี้เรามาต่อกันที่อุณหภูมินะครับ วันนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนแล้วก็อุ่นขึ้นมานะครับ ในบางพื้นที่ แต่ยังแถบๆภาคเหนือตอนบนอุณหภูมิก็ยังไม่ร้อนมากนะครับ อย่างแถบๆจังหวัดเชียงรายนะครับ อุณหภูมิยังเย็นอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส แต่จะอุ่นขึ้นมาหน่อยในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส มาต่อกันที่ยอดดอยนะครับ ยอดดอยวันนี้อากาศยังเย็นต่อเนื่อง อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส แต่ว่าอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาหน่อยในภาคเหนือตอนล่างประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเลยนะครับ มาดูกันที่ภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยภาคอีสานตอนบนประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูนะครับ แถบๆนี้ จังหวัดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานตอนล่างอุณหภูมิสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับทางภาคตะวันออกนะครับ ก็ สามสิบ องศาเซลเซียส เช่นเดียวกัน ส่วนภาคใต้ตอนบนวันนี้ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และจะเย็นลงมาหน่อยใน ภาคใต้ตอนล่างประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สรุปได้ว่าวันนี้อุณหภูมิก็อุ่นขึ้นนะครับ แต่ว่าในแถบภาคเหนือตอนบน รวมไปถึง ยอดดอยนะครับ ยังมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่นะครับ ส่วนยอดภูวันนี้ก็ยังเย็นอยู่ต่อเนื่อง จากอุณหภูมิ มาดู ปริมาณเมฆที่ปกคลุมประเทศไทยกัน วันนี้ปริมาณเมฆปกคลุม บ้างบางส่วนในแถบๆภาคกลางนะครับ บางจังหวัดปกคลุมอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่หนามากนะครับ แล้วก็จะมีปกคลุมใน ภาคตะวันออกแถบๆจังหวัดจันทบุรีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนภาคใต้นะครับ วันนี้จะเป็น อ่า แถบๆภาคใต้ตอนกลาง ปกคลุมอยู่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับ จากปริมาณเมฆ มาปิดท้ายที่คลื่นกระทบฝั่งของประเทศไทยวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่สูงเลยนะครับ อย่างในทะเลฝั่งอ่าวไทย ภาคตะวันออกนะครับ ปริมาณคลื่นสูงเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นเองนะครับ เช่นเดียวกับทาง ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทยตอนบนนะครับ คลื่นสูงเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง เมตร มาดูภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยกัน ก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ก็สูงอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ และนี่ก็เป็นสภาพอากาศทั้งหมดจาก วินดี้ ดอท คอม นะครับ จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าในหลายพื้นที่ยังมีอากาศที่เย็นกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภูยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกันอย่างต่อเนื่อง และบางพื้นที่ก็มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมานะครับ ส่วนบางพื้นที่ก็มีหมอกหนาในตอนเช้านะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ในบริเวณที่มีอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพ หาเสื้อหนาๆ หาผ้าห่มอุ่นๆ มาห่มกันไว้ด้วยนะครับ และบางพื้นที่ที่มีอากาศหนาวในตอนเช้า ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางสัญจรในบริเวณนี้ ก็ขอให้ระมัดระวังในการเดินทางเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนวันนี้อากาศค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับ ปริมาณลม ปริมาณฝน แล้วก็คลื่นไม่สูงมากนักนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีอากาศดีๆ อีกวันหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ